มาจ้า มื้อนี้ก็สิมาทำอาหาร ได้วัตถุดิบมาจากบ้าน ผัดลูกชิ้น อันนี้เครื่องปรุง ปรุงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหั่นก่อน เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ แต่มันสิกินโปม หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ ฝานบักแตง เอ้า โอ้ย มีดอิหยังเป็นจั่งซี้ โอ้ย มีดสองคมคือแต่อยากหัวแท้ ก็ฝานเปลือกมันออกก่อน เพราะว่าเราจะไม่กินเปลือกนะคะ ส่ำนี้พอ อันดับแรกเราก็สิเอากระเทียมลงไปเจียวก่อน กระเทียมหอมแล้วเราก็จะเทลูกชิ้นลงไป จากนั้นก็ทำการโคเลโคเลโคเล จากนั้นก็ใส่บักแตงลงไปจ้า ใส่บักแตงแล้วแล้วก็โคเลโคเลคือเก่า พอแต่เดือดแล้วเราก็เทส่วนผสม อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงที่ปรุงมาจากบ้านแล้วเด้อ ใส่หยังแหน่บุ จื่อบ่ได้ละจ้า เรียบร้อย แล้วก็โคเลโคเลอีกคือเก่า คือเป็นตาบ่แซ่บแท้บุ แล้วแล้วจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะ คือบ่เป็นตาแซ่บแท้บุ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ นี่ วันนี้ไม่มีส้มตำค่ะ เป็นรสชาติใดบุ แซ่บอยู่ดอก